พ้อเบ็ดแล้วครับ
เฮ้ย
พ่อดากแล้วครับ
ดึงดึง
ไปดึงนะ พ่อดึงนะ
ค่อยๆดึง มานี่มานี่พ่อดึงเองมั้ย
โอ้โห อันนี้ตัวใหญ่ด้วย
ปลาดึงไปอีกแล้วครับ โอ้
โอ้ยจ้า โอ้ย ตัวของขา ตัวนี้ครับ ไปครับ
โอ้ ปลาข่อใหญ่ครับ ก่อนครับ ดึงเบ็ดไปเลยครับ ไผยกขึ้นไผ
ยับพี่
เดี๋ยวนี่หลุด เป็นหลุดปะ เอา เดี๋ยว เดี๋ยว มันเป็นหลุดเอาไว้
นี่ครับ โอ้ บักใหญ่เลยครับ
โอ้
ไปของแกครับ
อ้าว ใส่ถุงเฮา เอาใส่ถุงมัน
สวัสดีครับ พบกันกับกระบายอีกแล้วครับ มื้อนี้จะพามาใส่เบ็ด EP2 ครับ EP1 ได้ปลาสามตัว EP2 ได้ปลายักษ์ตัว มาลุ้นกันครับ
สวัสดีครับ ผมไพบ้านสูงครับ ครับ ผมแป้งบ้านน้องครับ
สิไปยังกับมือเนี่ย
ใส่เบ็ดครับ
เอา ไป เฮาใส่เบ็ดครับพี่น้อง
ไปครับ มาหลังหนึ่ง
ไปใส่เลย เริ่มหลังนี่แล้วน้องกะ นั่นน่ะ มอมอนั่นน้องกะนะ
เนี่ย
เออ นั่นนะ หม่องนั่นนะ มอมอนะ เออ นั่นแหละ บ่ นี่ นี่
นี่
แม่น
เอา
พอ ไปไผย่างไผ
ไปเฮาย่างต่อ ตรงนี้เป็นหมอวะ
นะไผใส่นี่ละ มาแล้ว ปลาดุกใหญ่เฮาหมดแรง ไป ย่างให้ดีถ้าตกสาเด้ นี่นะ นี่ละ เอา ย่างดีๆ ย่างทางทาง ไปไปเนี่ย กล้าใส่รอนั่นละ กล้าใส่หันแล้วเนาะ ไป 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 เห็นใส่ไป นี่ เออ หม่องนี้หมออยู่
น้ำเย็นวะ ซ้ำเก่าครับ
2 ทุ่มคือเก่าเหรอครับ
บอกแล้ว ฟังแล้วฟังทุ่ม
ไม่ 2 ทุ่มตอนใดกัน
แล้วต้องกูสิบ่ ต้องกูสิบ่นะ
2 ทุ่มตอนใด
บ่ฮู้ครับ
ตลกทุกอย่าง เดี๋ยวฟังบ้านโน้นตลกทุกอย่างครับ
อยากคนรถได้
เดี๋ยวแล้วครับ
นี่ไป นี่ นี่ ไป ไปยังแฟง ให้เสียแฟงแหม ใส่ไหม ใส่เป็นบ่ ใส่เป็นบ่แฟง แฟง ใส่เป็นบ่
ใส่เป็นครับ
หันหน้ามันพร้อม ตอบ ใส่เป็นบ่
ใส่เป็นอยู่ครับ
แจ๋ว <laughs> แฟง แฟง ไปใส่จากหลังก็ดูไป จะได้ปลาดุกไงมื้อแลง
ไป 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 ไป
เอา เป็นไงเสียแฟงใส่มื้อเนี่ย
เป็นอะไรปลาดุก
อย่าไปดึง น้ำสิไหล น้ำสิไหล อย่าไปดึง เจ็บ นะครับ
มื้อแลง 2 ทุ่มปลาดึงตึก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 แท้ครับ หลังนี้ครับ ว้าน
มีการโยก โอ้ เซียนตัวเนี่ย โอ้ ใส่เบิ่งหน้าก็ดู โอ้โห โอ้โห แจ๋วตัวเนี่ย
เข้าปากตาครับ
เข้าปากตา ไป ไป นี่ละไป นี่ละ เออ ต้องติดปลาดุกตัวเนี่ย นี่ละ ไปนี่ละ ติดคือเก่าละเฮามื้อแลง นี่ละ เฮ้ย เออ ไป ไป ซ้าย ซ้าย ซ้าย
ไปทางพี่
อันนี้ละ นี่ละ ของปลาดุกไงล่ะ นี่ละ นี่ละ เออ ละ ไปเลย เฮ้ย ยัง แป้ง บรรยากาศยามแลงนะ ลมเย็นสบาย ไป ไป ยัง ทางคุณมา เนี่ยติดบ่ไฟคือ ผู้เป็นใส่เบ็ดกบดีเนาะ มีรุ่นใส่เบ็ดกบนะเฮา ไปยัง ไป ไป เอาหลังสุดท้ายแล้วครับ หลังสุดท้าย อ้าว แล้วลุ้นมื้อแลงครับ
ครับ ใส่แล้วครับ รอลุ้นมื้อแลง 2 ทุ่มครับ
ก็สิรอลุ้นว่าครับมันสิติดว่า2 ทุ่มนะครับ
เออ
นี่ติดปลาคอไงวะครับ
เออเอาบ่ปลาดุกเด้อ
ดุกกับ
หันหน้ามาพี่เออ
ปลาดุก เป็นแต่กินไปไตอยู่ครับ
เออ
แล้วทุ่มแล้วทุ่ม
แปะซาหือปน
ฟังทุ่มครับ
แปะซาหือปน
แต่ซะ
แต่ครับ
เออแปะซาไอ้ครับรอลุ่นแมลงน้ำมันเลยครับ
ครับได้เวลายามเบ็ดแล้วครับไปเบิ้งน้ำกันเลยครับไว้ได้ห่อแปะสะบ่ครับ
ไปเบิ่งน้ำกันเลย
ไป
ไปเลยครับ
ไปยัง เป็นในรังเนี่ยฮะ
เอาครับติดครับติดครับ
โอ้ติดโอ้มาแล้วครับ
ติดแล้วครับ
หลังที่สองที่สามแล้วครับเนี่ย ดึงขึ้นมาเลยไป โอ้
มาคนหน่อยครับ
นี่บ่ครับได้เบิ่งกัน
นี่ครับ
เฮ้ยหลังนี่ผู้ใดใส่
นี่บ่ นี่บ่ครับแปรซาเฮา <laughs> เอาปวดฮะ ไปครับล้อลุ่นน้ำกันอีกเลยครับ มานไปแล้วครับตัวหนึ่ง
ครับคนหอยห้อง
<laughs>
นี่ครับอีกแปดอัด
เห็นไหมไป
เอาเบ็ดอยู่ครับ
ฮะ
เบ็ดอยู่ครับ
เบ็ดว่าเห็นอีกแล้ว
บ่ เอานี่ครับพ่อเบ็ดแล้วครับพ่อดักแล้วครับ
เฮ้ย ดึง
ไปดึงนะไปดึงนะ
ค่อยๆดึง มานี่พ่อดึงเองไหม อู้
โอ้ยอันนี้ตัวใหญ่ได้นะครับ
ปลาดึงไปอีกแล้วครับ โอ้
ตัวใหญ่จ้า เดี๋ยวตัวของสาม ตัวนี้ครับ อะไรครับ
โอ
ปลาโคไงครับ
้ ท่อนครับดึงเบ็ดไปเลยครับ ไผ่ยกขึ้นไผ่
เหยียบพี
เดี๋ยวนี่ห่ลุดเป็นหลุดปะ เอาเดี๋ยวมันเป็นหลุดไหม เดี๋ยวไปไงจับ ยกขึ้นจับมึง
นี่ครับ โอ้บอกงี้เลยครับ
โอ
นี่อันนี้แปล้ใส่ของแกครับ
อ้าวใส่ถุงเขาเอาใส่ถุงมัน
กิน
ไปครับไปลุ้นกันอีกเรื่อยๆครับต้องหันในปลาคอใหญ่ครับ
พอแล้วครับ
หลังนี้เป็นไงครับ ในไผ่ หลอนปลาดุกเขาบ่ทำงานนะมื้อนี้
มันนี่มัน
นี่เบ็ดด้วยติไผ่ ติดวะ
นี่ดึงครับนี่ดึงครับ เอ๊ะ ผู้มีเซ่ขึ้นมา
มันขาบเป็นตัวไผ่ เหลือสี่หาหลังสุดท้ายแล้วครับเป็นไงบ่
อีกแล้วครับปลาคอน้อย
ฮะ เฮ้ย
มานี่ดีป่ะผม
ไม่
ที่บ่ได้ฮอกแต่ตัดจะบอก
<laughs> ปนนะครับปน <laughs> ปนไปปน ปลากินหรอ โอ้ตัวนี้กินเลยดิไผ่ใส่เหี้ยหรอ ติดวะ ร้อนนี่หรอ โอ้ร้อน โอ้ใส่ไปกินเลยวะ
สามตัวดิกินเด้อปลาคนหน่อยเด้อ
เฮ้ย เรียกหลัง ทางนี้ไปเสร็จปะ ฮะ
โอ้ยครับ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ติดดีแล้วครับ
ติดแล้ว
เอาบอลหลุดด้วยไป
หลุด
บอลหลุดดึงเอาดี หลังสุดท้ายครับ
ไปยังไงไปยังไงเลย
หลุดเลยติไป เฮียมันหลุดนะมึงหันท้องมาหัวนะ
งั้น พยายามเบ็ดเราแล้วครับได้ปลา3
ได้ปลาตัวครับปลาคอน้อยสองตัวปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งครับ
โตครับ ปลาคอน้อย 2
หมานเท่ามือเนี่ย
เดี๋ยวรอลุ้นมือต่อเลยครับ
มือสองครับ
รอหลุดมือต่อครับ เอ้า นั่นน่ะผู้ล้างหลังน่ะ ล้างเลย โอ้
หอดย้ำสองแล้วครับได้เวลายำเบ็ดแล้วครับเมื่อคืนได้ปลา3โตครับ
นี่ครับ ปลาคอน้อยสองตัวครับ
นี่เลยครับ
ยัง
เป็นน้องของเราอีกแล้วครับ
หืม
น้องของเราอีกแล้วครับ
โอ้ เสียแบบไหน
งับมาอีกแล้วครับเนี่ย
โอ้โป่งของนงเลยอยู่บ่อยู่ ดึงมือหน่อยไปยังไง
รู้ว่า
นี
โอ่้ติดแล้วครับดึงมา
ดึงเข้าไปใส่แล้วครับ
ตายดิพี่
โอ
โอ้
โตซ้ำปลาคอเลยครับ
โอ้ยันดอก
แม่ไข่อีกแล้วครับ
เอายาออก เอายาออก
นี่ครับแม่ไข่แล้วครับ
เห็นไหมพี่
บูดไม่แต่หมดแดง
โอ้ของเนี่ยติดเติมมาขึ้นแล้วไฟจับ
จนตายครับ
ยกเอายาขึ้นนะ
นี่แต่เมื่อคืนเขาคือบาลู
โอ้
นี่นะครับแม่ไข่ครับ
ไงเลยครับ เอาใส่ถุงแฟงใส่ถุงแค่
กดได้ปะเนี่ย
หนอสั้นแรกๆอยู่
หมดเลยครับ ดูครับ
หนอซัก
ไหนหลังเนี่ย
หลังนี้คือครับ
ปลาหัวน้อยอีกแล้ว
ขาวจนผลครับ
โอ้
ตายครับ
เฮ้ย ปลาคอหน่อยครับ
นี่
ตายเลยครับ
ยังได้ออกความครับ
<laughs> ติดโดนหลาย
เศร้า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 
ใส่ไว้นี่นะครับ สงสัยปลาดึงด้วยเนี่ย ไปไพ่ลงไปหาไพ่ มือนั่นใส่กับดึงไปคือกันครับ ไปทางนี้ดูไป
มองไปกับใครไม่พอ
ฮะ
มาบอกเงาพี่
ไปเบิ่งน้ำไปเบิ่ง
ไม่เลย
เห็นปะ
พุ่นไปพุ่นอ่ะ
มาน้องกล้า บ่เห็นก็ขึ้นมาลูก เหลือสองสามหลังสุดท้ายแล้วครับ เป็นไดไผ
เอาหลังนี้ตึงครับ
ตึงติ อ๋อ ตึงแล้วครับ
ได้อีกแล้วครับ
โอ้ ได้แล้วครับ นี่ ถึงก็เบิ่งกันดู
แกสาคือเก่าครับ
แกสาให้ปน โอ้
วันอาทิตย์
นี่ครับ แนว แนว แนวแล้วครับ เออ ปลด นี่ครับ หลังท้ายแล้วครับ เป็นไงไผหลังเนี่ย
มาก็แล้วก็เรา
โอ้ <coughs> หล่อนครับ หล่อนครับหลังเนี่ย
ครับ ยามเบ็ดแล้วนะครับ ได้ปลาข่อสี่ตัว ปลาดุกตัวหนึ่งครับ
เป็นอะไรปนกันได้นั่น
หาตัวครับ
ได้ไผ
นี่ครับ ปน
<laughs>
นี่ครับ
ตัวใหญ่สองตัวครับ
หมานก็มื้อนั้นด้วยครับ
หมานก็มื้อนั้นครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แหละครับ ที่คลิปหน้าก็ไปเบิ่งลุ้นนำกันเลยครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมพร้อมนะครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับ